ปลี่ยนมาดูเรื่องของการเมืองกันบ้าง นอกจากร้อนเรื่องของสีกากีแล้ว
ครับ
วาทะกันไปมาเรื่องของการเมืองก็ร้อนเหมือนกันพี่ดรีมต่อเนื่องมาจากการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
อย่างที่คนที่ติดตามข่าว ถ้าใครลุ้นคะแนนแบบเรียลไทม์ดูถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะรู้สึกตรงกันว่ามันสูสีมาก
ครับ
ทั้งสองท่านเนาะ อย่างที่บอกว่าคะแนนห่างกันเพียงแค่
1,800 คะแนนโดยประมาณ
ค่ะแต่มันก็ยังมีประเด็นกรณีที่ผู้ชนะใช่ไหมคะ
ใช่
คุณชาญพวงเพชรแม้ว่าจะได้รับการเลือกตั้งมาด้วยคะแนนที่สูสีเนี่ยแต่ก็มีประเด็นว่าท่านจะได้ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่พี่ดรีม
โอ้เพราะว่าหลายในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดความชุลมุนทางด้านข้อมูลมาก
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งบอกอีกอย่างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งบอกอีกอย่างหนึ่ง หน่วยงานที่ข้องเกี่ยวข้องโดยตรงก็บอกอีกอย่างหนึ่งมันก็เลยเกิดอาการสับสนวุ่นวายแต่ว่ามันก็มีคำยืนยันนะจากทางต้นสังกัดของคุณชาญก็คือทางพรรคเพื่อไทยท่านว่ายังไงนะฮะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยก็ออกมาหลายคนก็มองว่าอย่างคุณชูศักดิ์สิรินินนะคะก็บอกว่าการที่กรณีที่นายชาญพวงเพชรเนี่ยว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเนี่ยท่านเคยต้องย้อนไปค่ะพี่ดรีมท่านเคยถูกร้องเรียนเรื่องทุจริตและศาลรับฟ้องแล้ว
ครับ อืม
ทำให้พอเมื่อได้รับกลับมาเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.ใหม่เนี่ยหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่คุณชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ออกมายืนยันอีกครั้งค่ะว่าในความเห็นของตนเนี่ยคิดว่าเรื่องที่กฤษฎีการะบุว่าไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นเรื่องของคดีทั่วไป
อืม
คนที่พ้นจากตำแหน่งและกลับมามีตำแหน่งแล้วมีคดีแบบนี้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คือต้องยืนยันว่าหยุดแต่ต้องให้ศาลสั่ง
อ่า
ทำไมคุณชูศักดิ์ถึงเป็นที่สนใจเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าคุณชูศักดิ์ก็เป็นคนที่อาจจะแม่นเรื่องของกฎหมายเพื่อไทยก็เลยมองว่าอ้าวมีความเห็นเป็นยังไงคะท่านก็บอกว่าก็อาจจะต้องรอศาลสั่งนะ
มือกฎหมายเพื่อไทยอ่าใช่ ครับ อันนี้ก็คือพูดไปในทางเดียวกับทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเหมือนกันก็คือบอกว่าอย่าเพิ่งไปจินตนาการมากก็คือถ้าหากจะให้หยุดเนี่ยขอให้ศาลเนี่ยเป็นคนสั่งแม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในการประทับรับฟ้องของศาลและแต่ว่าคนที่จะต้องมาสั่งการว่าจะให้ทำหน้าที่ต่อหรือว่าต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นหน้าที่ของศาลเท่านั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณชูศักดิ์กันหน่อยนะครับ
มีคดีแบบเนี้ยก็หมายว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ อันนั้นเป็นกรณีทั่วไปแต่ว่า เคสนายกชาญเนี่ยความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่า มันมีคำร้องมันมีคำฟ้องไปที่ศาล ซึ่งศาลเนี่ยเขาก็มีอำนาจหน้าที่ ที่จะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีคำร้องไปที่ศาลแล้วมันก็ต้อง จะให้หยุดได้ศาลก็ต้องควรจะสั่ง ไม่ใช่เป็นเรื่องของใครที่จะสั่ง เหตุผลสำคัญก็คือเรื่องมันไปที่ศาลแล้ว ศาลประทับรับฟ้องแล้ว และศาลก็มีอำนาจตามกฎหมาย ที่จะสั่งให้ใครหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมจะย้ำอีกครั้งนะครับสิ่งที่คุณชูศักดิ์บอกก็คือ เมื่อมีคำร้องไปที่ศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของศาลที่จะต้องออกคำสั่งไม่ใช่เป็นหน้าที่นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของใครที่จะสั่งเพราะว่า เรื่องเนี่ยมันไปอยู่ที่ศาลศาลประทับรับฟ้องและดังนั้นศาลมีอำนาจทางกฎหมายในการที่จะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ควรจะต้องเป็นไปตามแนวทางนี้นี่คือสิ่งที่มือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยอย่างคุณชูศักดิ์ สิรินินบอกนะครับส่วนที่ทางปปช.เนี่ยนะฮะบอกว่าให้ทางคุณอนุทินเนี่ยชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้ชี้ขาดในเรื่องนี้คุณชูศักดิ์บอกว่าในความเห็นของตัวเองเนี่ยนะฮะถามว่าใครเป็นโจทก์ ถ้าปปช.เป็นโจทก์เนี่ยก็ควรเข้าไปร้องแล้วถ้าต้องการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อเรื่องไปถึงศาลก็ต้องให้ศาลเนี่ย เป็นคนที่ต้องใช้ดุลยพินิจว่าจะต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ไม่ใช่หน้าที่ของมหาดไทย
พอเป็นมหาดไทยก็ต้องไปดูที่คุณอนุทินชาญวีรกูลเพราะว่าดูจากคำให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นไปตามแนวทางไม่ได้เห็นตรงกันกับที่คุณชูศักดิ์บอกค่ะพี่ดรีมเพราะว่าถ้าย้อนไปเนี่ยตามความเห็นของกฤษฎีกาก็คือถ้ากรณีถ้ามีคดีค้างแบบนี้ค่ะเขาบอกมันเคยมีหนังสือออกมาว่าอาจจะต้องให้ทางผู้ที่มีอำนาจในการอย่างเช่นมหาดไทยหรือผู้ว่าราชการจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยมีอำนาจในการที่จะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าเมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ค่ะว่าที่คุณชาญเนี่ยยังมีคดีค้าง
ครับ ครับ
ท่านก็ออกตัวนะรับรองว่าเรื่องนี้ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงแน่นอนค่ะทุกอย่างมีข้อกฎหมายในความเป็นส่วนราชการก็ต้องทำตามส่วนข้อเสนอแนะของเลขากฤษฎีกาที่ผ่านมาก็ได้รับรายงานมาระดับหนึ่งยืนยันว่าคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเบื้องต้นคือผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งจะมีแนวทางในการดำเนินการมีขั้นตอนอยู่แล้วและหากผู้ว่ามีข้อสั่งการใดๆออกมาผู้บริหารหรืออบจ.เนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติตามผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนและนำเสนอรัฐมนตรีแต่ท่านอนุทินก็บอกว่าอย่าให้ถึงท่านเลย
อ๋อ ทำไมถึงไม่อยากให้ถึงมือท่านเพราะ
มันมีขั้นตอนอยู่แล้วอย่างที่บอกถ้าถึงมือท่านท่านบอกปลดอย่างเดียว อย่าให้ต้องถึงเพราะว่าอย่าให้ไปถึงจุดนั้นเลยเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทำไปตามกฎหมายแล้วก็ย้ำว่าไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรเพราะผู้สื่อข่าวถามว่าอย่างกรณีของคุณชาญเนี่ยเขาก็เป็นพรรคเพื่อไทยเนาะ
โอ้โห ครับ
หนุนอยู่อะไรอย่างนี้จนทำให้ชนะการเลือกตั้งก็เลยกลัวว่าจะหักหรือเปล่าถ้ามีกรณีว่าไม่ได้หยุดไม่ได้หน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่ต่อท่านอนุทินก็บอกว่าไม่รู้สึกหนักใจแม้จะเป็นคนของพรรคเพื่อไทยหรือต่อให้เป็นคนของพรรคภูมิใจไทยด้วยกันก็แล้วแต่
อ๋อ ครับ
ถ้าทำผิดกฎหมายเอื้อพรรคพวกเพื่อนพ้องไม่ได้
ฟังเสียงท่านอนุทินหน่อยนะครับ
คือถ้าเกิดมันไปถึงจุดนั้นเนี่ยรัฐมนตรีมหาดไทยก็คือ
ระเบียบของทางจังหวัด
ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ได้มีข้อสั่งการใดๆแล้ว ตัวผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ปฏิบัติตามเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะตั้งกรรมการสอบสวนแล้วก็ นำเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งรัฐมนตรีมหาดไทยนี่มีแค่ สั่งปลดอย่างเดียว
อืมแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปให้ถึงจุดนั้นเลยเพราะว่า ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพราะฉะนั้น เราพยายามจะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำตามกฎหมายให้มากที่สุดเราก็จะได้ไม่ต้องไปใช้มาตรการอะไรนะครับ
รัฐมนตรีไม่หนักใจใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นพรรคร่วมและทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ยืนยันว่าไม่ท่าน
ไม่หนักใจครับ ไม่หนักใจครับเพราะ
นายกชาญก็ไม่ผิด
ต่อให้เป็นพรรคร่วมหรือเป็นพรรคเดียวกันก็แล้วแต่ ทำผิดกฎหมายเพื่อเอื้อพรรคพวกเพื่อนพ้องไม่ได้
นี่คือสิ่งที่คุณอนุทินก็ออกมายืนยันนะครับว่าจะไม่ปกป้องเด็ดขาดแม้ว่าจะเป็นคนของพรรคร่วมรัฐบาลนะที่เป็นผู้นำทางด้านของรัฐบาลหรือแม้แต่ถ้าเป็นคนในพรรคเดียวกันเพื่อพรรคพวกพี่น้องเนี่ยถ้าทำผิดก็ไม่เอาไว้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าเรื่องนี้จะไปกันที่จุดไหนแต่เมื่อวานมันมีไฮไลท์อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีปกติเวลาเราเห็นการเลือกตั้งเสร็จ เราก็มักจะเห็นผู้ชนะออกมาขอบคุณ
อ่า
บรรดาพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นๆในการที่เทคะแนนลงคะแนนให้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้องเป็นผู้ชนะนะเป็นหลัก
ค่ะ ผู้ชนะผู้ชนะแต่เอ๊ะนี่เดี๋ยวนะขยี้ตาแพรบนี่คือ
อันนี้ภาพเก่าหรือเปล่าทีมงาน
บิ๊กแจ๊สค่ะ
ออกภาพใหม่นะครับนี่ย้ำคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่นี่คือภาพใหม่ล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้เมื่อวานในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีเป็นบิ๊กแจ๊สครับพร้อมกับทีมงาน
อ๋อ
ขึ้นรถ6ล้อครับ ขึ้นไปกล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานี
อ๋อ
เป็นภาพที่ค่อนข้างจะแปลกอยู่เหมือนกันนะ
ก็ถ้าฟังตามเสียงขอบคุณก็ขอบคุณที่มอบความไว้วางใจให้ท่านถึง 200,000 กว่าคะแนน
200,000 กว่าคะแนน
ก็เป็นภาพที่จะบอกว่าก็แปลกไหม
ก็
ในมุมของคนนอกจังหวัดแต่ถ้าคนในจังหวัดเขาอาจจะท่านเลือกก็อาจจะถึงแม้จะเป็นผู้แพ้อย่างเฉียดฉิวก็ตามแต่ก็ ออกมาขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ได้รับ
ใช่แล้วเมื่อวานเนี่ยผู้สื่อข่าวเขาก็พยายามนะเดินทางไปที่บ้านของคุณชาญด้วยนะครับเพื่อที่จะไปตามหาไปสอบถามนะครับเรื่องของกรณีการฟ้องร้องเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาว่าท่านมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างในบ้านของคุณชาญนะเมื่อวานเนี่ยผู้สื่อข่าว รายงานว่าไปถึงหน้าบ้านคุณชาญแต่ไม่เจอคุณชาญเจอแต่ภรรยาของคุณชาญภรรยาของคุณชาญบอกว่าคุณชาญไม่อยู่ คุณชาญไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดเพราะว่าตอนนี้นะฮะอยากจะขอพักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่กรำศึกนานมาหลายเดือนเหมือนกันและอีกอย่างเรื่องของคดีเนี่ยก็ทางภรรยาบอกว่าขอไม่ตอบแล้วกันขอให้เป็นเรื่องของคุณชาญไปอ่ะนี่เป็นบรรยากาศในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีนะครับโอ้โหเรียกว่าหนังเรื่องนี้ยังคงต้องติดตามกันอีกยาวอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะ